เออพออยู่ เออเอาไปรอมันก่อนละ รอมันไปลักก่อนพี่เอาเอาเขาลักก่อน ตบตบโตมันแน่ตบ อ่าอย่าเว้าแห้งเด้อมันสิตะเลิดเด้อน่ะ เอาเอาไปลักเลย ตบตบตบตูดมันก่อนพี่ตบตูดมันนี่ เอาเอาใจมันก่อนตบค่อยๆตบเข้า อ่ารอรอรอไปที่ผูกก่อนอ่า ยุยุ ลัดลัดนะบ่มีหยังได้นี่ อื้อหือชีวิตฉัน พี่เขามาฮอดจูงหูได้บ่ที่ข้างหน้านะ เออเออน่ะเออน่ะเออน่ะฮะ เออเฮ้ยละ อ่า ว่าแล้วบ่อยู่แล้ว อืม เออเฮารอรอมันก่อนพี่ใจเย็นอ้อม ลัดนาไว้ เอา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  เออเดี๋ยว อ้อมอ้อมไว้พ่ออ้อมไว้ก่อน อ่าเฮานี่เฮาเฮา อ่า อ้อมอ้อมไว้ก่อนเฮาเฮาเฮา จับหูได้บ่พี่ เฮาเฮาเฮา ลัดลัดนาไว้ก่อนลัดนาไว้ เฮาเฮา อ่าใจเย็นแล้วพี่อ้อมอ้อมข้างหน้าพี่ลัดให้มันไปเข้าเกยนั้น
เอา
เฮาเฮาเฮา
เอา
เออเฮา อ่าพอมันมันนิ่งแล้วอ่าใจเย็น
ฝั่งนู้นนี่นะ
เออโยนอ้อยก่อนเออเฮา
เอาเอา
เฮาเฮา
เอา
พี่ไปจูงหูได้บ่
บ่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 เขาไปเอาอ้อยให้มันกิน
บ่ผู้ใดคนเลี้ยง
บ่บ่บ่เอาอ้อยให้มันกินก่อน เอามันกิน
บ่มันขี้แตกแล้วมันยอมแล้วนี่
เอา มันยานเหรอมัน
มันย่านแล้วมันขี้แตกแล้วเดี๋ยวอ้อมไว้ก่อนพี่อ้อมไว้ก่อนเฮาเออมันยอมแล้ว เออเฮาเฮาเฮา ไปไปลักเลยพี่อ่ะ อย่าฟ้า ลัดลัดให้มันอยู่ลักนะให้มันไปที่หลัก ข้างหน้าลัดไว้ลัดไว้ลัดไว้ ลักอยู่ใส่อยู่นี่วะ <coughs> เออลักผู้ใดก็ได้ลัก ลักนี่ก็ได้เออลักนี่แหละเออเฮาเฮา ลัดลัดหน้าไว้พ่อเอออยู่แล้วอยู่แล้วเดี๋ยว ผูกได้ผูกนี่วะ พี่เข้ามาเลยพี่ เอาเอาเอา เอา เอาเอา ลักลักผู้ใดก็ได้พี่ผูกก้อนเลยเออมันยากเหรอเฮาเฮาเฮา เข้าคนเดียวได้อย่าเข้าเยอะ เอออยู่แล้วอยู่แล้วเขาเขาผู้เดียวได้นะ ให้จับแล้ว ผู้ใด ไปไปรักพี่สุกก็ได้พี่สุก โซ่เจ้านะโซ่น้ำค้านะ เอาโซ่รักนั่นเลยนั่นรักพี่สุกนะ ดันกันขึ้นข้างหลังเลยดันขึ้นข้างหลัง